หลังประกาศคว้าตัวชูสกุนเด้จากเซบีย่ามาร่วมทัพอย่างเป็นทางการ นอกจากจะต้องตื่นเต้นตั้งตารอชมฟอร์มการเล่นของนักเตะใหม่ในสนามแล้ว อีกเรื่องที่แฟนบาร์ซ่าอยากเห็น คือประเด็นระหว่างกุนเด้กับจอร์ดี้อัลบาจะจบแบบไหน อย่างที่ทราบกันว่าก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยกระทบกระทั่ง ถึงขั้นอีกฝ่ายน็อตหลุดเล่นนอกเกมจนโดนใบแดงไล่ออกมาแล้ว พลิกปฏิทินกลับไปฤดูกาลก่อนแมตช์ระหว่างเซบีย่าเปิดบ้านพบบาร์เซโลนาด้วยความที่นัดนี้กุนเด้ถูกจับไปยืนแบ็คขวาจำเป็น นั่นทำให้เขาต้องดวลกับแบ็คซ้ายคู่แข่งอย่างอัลบาเกือบทั้งเกม ตัดภาพไปในสนาม วันนั้นทุกอย่างดำเนินตามปกติ กระทั่งเกมเดินทางเข้าสู่นาที 64 ตรงนี้แหละครับที่เกิดเรื่อง เพลย์ดังกล่าวเริ่มต้นจากจังหวะกุนเด้พยายามบังบอลให้ออกข้างเพื่อเอาทุ่มหากแต่ช็อตต่อเนื่องเป็นจอร์ดี้อัลบาที่วิ่งมากระแทกเขาจากด้านหลัง สำหรับกุนเด้ครั้งแรกก็พอทน แต่หนสองนี่เหมือนว่าอัลบาจะไม่จบ แบ็กซ้ายบาซ่ายังพุ่งไปกระแทกไหล่คู่แข่งอีกดอก โดยอารมณ์ในเกมบวกกับตัวกุนเด้ที่โดนยั่วยุจนหัวร้อน วัยรุ่นฝรั่งเศสก็เสียท่าปลี๊ดแตกจนได้ ถ้าดูจากเหตุการณ์ตอนแรกกุนเด้กะหยิบบอลมาเล่นต่อ แต่ในเมื่อฝั่งนู้นชวนทะเลาะไม่หยุดงั้นก็เล่นคนแม่งเลย ใช่ครับชูสกุนเด้จัดการปาบอลดัดหน้าอัลบาเข้าอย่างจัง จนฝ่ายหลังล้มไปกองกับพื้น สลับไปฝั่งผู้ตัดสินที่เห็นเหตุการณ์และเจตนาทั้งหมดชัดเจน แน่นอนว่าเขาไม่มีทางเลือกอื่น ที่สุดแล้วกุนเด้โดนใบแดงโดยตรงไปตามระเบียบทำให้เซบีย่าต้องเหลือผู้เล่น 10 คนเกือบครึ่งชั่วโมง ก่อนที่เกมวันนั้นจะจบลงด้วยผลเสมอ1-1 อย่างไรก็ตามหลังเหตุการณ์ทั้งหมดจะฝั่งชูสกุนเด้หรือยอร์ดี้อัลบาแทบไม่มีใครออกมาพูดถึงประเด็นนี้อีกเลย เอาล่ะจากช็อตปาบอลหนัดหน้า วันเวลาผ่านมา 7-8 เดือน เรื่องตลกร้ายคือโลกฟุตบอลเหวี่ยงให้ชูสกุนเด้ย้ายมาค้าแข้งกับบาร์เซโลนาครับ เท่ากับว่าฤดูกาลที่จะถึง เขากำลังจะกลายเป็นเพื่อนร่วมทีมจอร์ดี้อัลบาอย่างเลี่ยงไม่ได้หนำซ้ำด้วยตำแหน่งที่กุนเด้เล่นเซนเตอร์ ส่วนอัลบาประจำการแบ็กซ้าย ทั้งคู่ยังต้องประสานงานเล่นร่วมกันโดยตรง ถึงตรงนี้หลังดีลย้ายทีมของกุนเด้ได้รับการยืนยันอย่างเป็นทางการ ในโซเชียลก็เปิดฉากแซวกันให้ควับบางคนตั้งข้อสังเกตว่าหากกุนเด้ย้ายมาบาร์ซ่า แล้วหมอนี่จะมองหน้าอัลบ้ายังไงล่ะนั่น บางเพจหยิบเอาเหตุการณ์กุนเด้ปาบอลหนัดหน้าอัลบ้ามา rerun ปั่นกระแสอีกครั้ง กระทั่งอีกไม่น้อยบอกว่าชักอยากเห็นโมเมนต์แรกที่ทั้งคู่เผชิญหน้ากันในฐานะเพื่อนร่วมทีมละ และแล้วภาพที่แฟนบอลอยากเห็นก็ไม่ต้องรอกันนานครับ ย้อนกลับไปเมื่อวัน2วันก่อนหลังชูสกุนเด้เดินทางมาซ้อมกับทีมวันแรก เขาก็ได้เจอโจทย์เก่าอย่างจอร์ดี้อัลบ้าที่สนามซ้อมทันที จากภาพดูเหมือนว่าทั้งคู่น่าจะเคลียร์ใจกันเรียบร้อยแล้ว แม้ตอนแรกสีหน้าแววตาอัลบ้าจะให้อารมณ์เหมือนเขาจ้องจะเล่นคุณ แต่ท้ายที่สุดหมอนี้ก็ดึงกุนเด้ไปล็อกคอกอดคอเป็นนันต้อนรับน้องใหม่ในตอนจบ ก็ถือเป็นอีกคู่ที่ไม่น่าเชื่อว่าบทสรุปจะมาลงเอยทีมเดียวกัน แถมยังต้องผนึกกำลังในแผงกองหลังร่วมกันอีก ในเมื่อยังต้องเล่นร่วมกันอีกหลายปี ที่แล้วมาก็คงต้องปล่อยให้แล้วไปสำหรับชูสกุนเด้และจอร์ดี้อัลบ้าเหตุการณ์เมื่อ 7-8 เดือนก่อนทำให้ผูกใจเจ็บหรือหนักหนาเกินเหตุ อะไรที่ลืมได้ก็ต้องลืมลืมมันไปครับ